ที่นี่พามาแลเรื่องนี้กันบ้างครม.ผ่อนผันแรงงานกัมพูชาค่ะที่ทำงานในไทยได้ 6 เดือน หรือว่าจนกว่ามาตรการผ่านแดนระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยจะกลับสู่สภาวะปกติ รายละเอียดเป็นพันพือติดตามได้จาก TikTok นายหัวปาล์มค่ะ
ครม.ผ่อนผันแรงงานกัมพูชาอยู่ทำงานในไทยได้อีก 6 เดือนด้วยกัน หรือจนกว่ามาตรการผ่านแดนระหว่างไทยกัมพูชาจะกลับสู่สภาวะปกติครับ จากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาได้มีมาตรการควบคุมการผ่านแดนของทั้งสองประเทศนะครับ ส่งผลให้แรงงานกัมพูชาที่ใช้บัตรผ่านแดนหรือว่า border pass เนี่ยไม่สามารถเดินทางเข้าออกได้ เมื่อวานนี้ครับ 22 กรกฎาคม 68 ครม.ได้มีการเห็นชอบร่างประกาศ2ฉบับด้วยกัน ซึ่งเป็นการผ่อนผันให้แรงงานต่างด้าวสัญชาติกัมพูชา ซึ่งถือบัตรผ่านแดน และได้รับอนุญาตทำงานอยู่ในไทยเป็นกรณีพิเศษพูดง่ายๆ คือให้ทำงานได้เป็นเวลาอีก 6 เดือนครับนับตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายน 68 เป็นต้นไป หรือจนกว่ามาตรการผ่านแดนระหว่างทั้งสองประเทศเนี่ยกลับสู่สภาวะปกติครับยกเว้นการอยู่ไทยกรณีที่เกินระยะเวลาที่กำหนดนะครับและที่สำคัญครับแรงงานกัมพูชาเนี่ยต้องรายงานตัวกับเจ้าพนักงานตรวจคนเข้าเมืองทุกๆ 30 วัน ครั้งแรกภายในเดือนนี้ครับ 30 กรกฎาคม 2568 ส่วนการยื่นขออนุญาตทำงานเนี่ยจะใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเป็นหลักการตรวจสุขภาพที่สถานพยาบาลของรัฐและก็ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนสำหรับแรงงานต่างด้าวที่ทำงานและก็ไม่ได้อยู่ภายใต้ระบบประกันสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานเป็นคนรับใช้ในบ้านเพาะปลูกประมงซึ่งไม่ได้จ้างตลอดทั้งปีเนี่ยต้องทำประกันสุขภาพนะครับ